สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สี่ มีนาคม หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ วันนี้มาช้าหน่อยขออภัยนะครับ ที่บ้านฝนตกนะ เสียงมันดังนะครับ <laughs> โอเค มาเริ่มกันนะครับ เราหัวเราะคิกคักได้นะ เพราะว่าวันนี้เซ็ตทะลุกรอบ sideway ออกมาแล้วนะครับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ย sideway มานานมากนะครับ คราวนี้ทะลุมาแล้วก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ถ้าผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไปได้ก็จะไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แหม สัญญาณมาแบบนี้ก็ คลึกครื้นนะครับ คลึกครื้นนะนะครับ นะ มาดูตัวแรกนะครับ SAWAD นะ อย่างที่บอกนะครับว่า มีสองเขียวเมื่อวันอังคารใช่ไหม มันก็เป็นสัญญาณการ ที่บอกว่ามันสวยอะนะ ก็ถือต่อไปนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่แนวต้านแล้วนะครับ ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ถ้ายังสามารถยืนได้อยู่ก็ไปต่อที่ แนวต้านถัดไปนะครับ มีโอกาสไปต่อที่แนวต้านถัดไปคือ แปดสิบเอ็ด นะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเจ็ด บาทนะครับ ตัวถัดไป COM7 นะครับ ตัวนี้ก็แม่ มาทดสอบวันที่สามนะ อ่า ขึ้นมาทดสอบแนว ห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เป็นแท่งที่สามนะครับ ยืนได้ไปต่อนะ มีแนวต้านอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ คนที่มีของก็ถือต่อป้ายวาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ ตัวถัดไป KBANK นะครับ เป็นแนวโน้ม Sideway up นะครับ ตอนนี้ก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า นะ มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า นะครับ ตัวถัดไป BBL สามารถเข้าซื้อได้นะครับ วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า นะครับ ตัวถัดไป PTT นะครับ อ่า เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท ตัวถัดไป CPF เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ ก็พยายามจะขึ้นกับเขาอะนะ ตัวนี้นะครับ ก็ ไปชนแนวต้านที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะ ก็ลุ้นให้เขาสามารถยืนเหนือ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ให้ได้นะครับ เพื่อไปต่อที่ สามสิบจุดห้าศูนย์ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวถัดไป OR นะครับ ยังเป็น sideway อยู่นะ ก็ ขอให้ยืนเหนือ ยี่สิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ให้ได้นะครับ ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสไปต่อนะครับ ที่ สามสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ตัวถัดไป STA นะ เออ นะครับ ขึ้นมาเยอะนะครับ ก็ขายทำกำไรนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ เมื่อวานมี เอช เอ สีแดงมาก็มีการขายทำกำไรนะครับ วันนี้ก็ คนที่มีของนะครับ พิจารณาขายทำกำไรหรืออย่าให้เขาหลุด สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะ ถ้าหลุดก็ขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับ ตัวถัดไป AOT นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ ห้าสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ถึง หกสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ก็ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสไปต่อที่ หกสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบห้าจุดสองห้า CPALL เป็นไงครับ อ่า ตัวนี้ CPALL นะ sideway หุ้นมหาชนนะครับ ตอนนี้ก็นะ อย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อวานก็ชนมา สี่ วันนะครับ สามารถยืนเหนือ หกสิบ บาทได้นี่วิ่ง วิ่งเลยนะ วิ่งเลยนะครับ อืม คนรอมานานแล้วนะ จังหวะนี้นะครับ ก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ สำหรับคนที่มีของนะ โอเค ก็ครบถ้วนทั้ง สิบ ตัวนะครับของ Most Active นะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ วันที่ หกถึงแปด มีนาคมนี้นะ ผมจะมีไปแบ่งปันที่กรุงเทพนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ inbox มาสอบถามได้นะครับ ก็ เอ่อของเราก็จะมีสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ ไปยันตัว Advanced นะครับ เออ ไปยัน Advanced เลยนะ คือสามารถแบบไม่ต้องเฝ้าจอ ให้มัน alert มาบอกเรานะครับ ว่ามีสัญญาณการซื้อการขายได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รับจำนวนจำกัดนะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ